โซนห้องนั่งเล่น ซึ่งตอนนี้ยังคิดไม่ออก แต่คิดว่า จะทุบ จะทุบตรงนี้ออก อาจจะไม่ออกหมดแต่คือเนี่ยแล้วก็ใส่กระจก ไม่ใช่กระจกสิทำเป็นรูตรงนี้ตรงกลางเพื่อที่ว่ามันจะได้มองเข้ามาในนี้ แล้วก็จะทำเขาเรียกว่าอะไรนะไอแลนด์ตรงนี้เอาไว้วางอาหารต่างๆนานา เพื่อที่ว่าพอมองเข้ามามันจะได้ดูแบบทะลุผ่านไปได้เลย มันจะได้ดูยาวขึ้นนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนที่น่าจะไม่ได้เอาไว้นอน ยังคิดไม่ออกอันนี้เดี๋ยวเขาคิดก่อน ไม่น่าจะเป็นห้องพะโล้เพราะว่าพะโล้ไม่น่าจะมาอยู่ แต่คือจะตกแต่งเอาไว้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่เอง เราก็จะทำการปล่อยเช่านะคะ นี่คือที่คิดไว้คร่าวๆนะคะ แต่ขอตกแต่งให้มันสวยงามน่าอยู่ก่อน หรือไม่ก็คืออาจจะ <laughs> ไม่ไม่ปล่อยเช่า เก็บเอาไว้ ให้พี่ชายให้แบบ ใครอยากจะมาพักตากอากาศก็อาจจะเป็นเช่าเป็นราย ไม่รู้สิ ดูก่อน อันนี้ก็ชั้นสองนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนเอ้ยมาแล้วเว้ย ก็จะเป็นห้องนอนก็จะเป็นเตียงตรงนี้แหละ เตียง เหนื่อย ไม่เอาดีกว่า เตียงตรงนี้ดีกว่า ไม่เอา เนี่ย ถ้าสมมติว่าที่กรุงเทพทำบ้านเองนะ มีมีหวังเครียดแน่ๆ เพราะว่าจะต้องคิดว่า เอาอะไรวางไว้ตรงไหนดีนะ นู่นนี่นั่น คิดไม่ออก เหนื่อย นี่ก็จะเป็นวิวข้างนอก หลังพี่ฟ้าอยู่ตรงนี้ ข้างนู้นก็จะเป็นสวนปาล์ม พี่ฟ้าก็จะได้วิวสวนปาล์มไป เปิดเอาไว้ ลมเย็นมาก I love
อุ้ย
หลังไหนนะคะที่ยังว่างอยู่ สามจุดสี่เก้า
หลังหลังนี้ไม่ว่างแล้วตอนเนี้ย
อ๋อเหรอเพราะเอาเหรอเพราะว่างอยู่หลังนี้
ข้างพี่อีกไง ได้ค่ะตกแต่งอยู่ตกแต่งแล้วด้วย
มีคนซื้อยัง
ยังรอเนี่ย ซื้อไหม
ดูก่อน
ช่วยอีกหลัง ซื้ออีกหลังนึงไง
จะได้ไปบ้านแฟนเลย
อันนี้จะได้ปล่อยเช่า อันนู้นจะได้เอาไว้อยู่
อันนี้ไว้อยู่
อันนู้น
อันนี้ไว้อยู่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดู ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ได้เลย
อ๋อ นี่คือตกแต่งแล้วเหรอคะ
ใช่คือน้องไม่ต้องซื้ออะไรแล้วอันนั้นนะตกแต่งคือพร้อมอยู่เลย
เราชอบได้บ้านตรงสามแยกสามแพร่งตลอดเลย โอ้ตกแต่งสวย
ใช่ เผื่ออันนั้นปล่อยเช่าใช่ไหม
ใช่ อันนี้เอาไว้อยู่
ใช่อันนี้ก็คือพร้อมอยู่เลยค่ะ
หรือว่าย้ายมาอยู่หลังนี้พร้อมอยู่เลย
ใช่
ไม่ติด
น้องยังน้องไม่ต้องซื้ออะไรเลยนอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้า
น่ารักกำลังดีหนูว่าเนี่ย
น่ารักไหม
เอาละ สามจุดสี่เก้าใช่ไหม
ไออันนี้สองจุดเจ็ดเก้า
เอาเหรอ
ใช่
ผ่อนได้สามสิบปีด้วย เริ่มผ่อนตอนนี้
ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยขึ้นได้ขึ้นได้เลยค่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว ขึ้นเลย
เอาแล้ว ช่วงนี้ตังค์เยอะด้วย ไม่ต้องแต่งอะไรเลยอ่ะ มีให้หมดแล้วอ่ะ
ฮะ คืออันนี้ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วอ่ะ
ไม่ต้องใช่
ติดแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
อย่าเพิ่งขายได้ไหม
ไปคิดก่อนใช่ไหม
ใช่
ได้ ชอบใช่ไหม
ชอบตรงที่ว่า เราไม่ต้องแต่งแล้วอะ
ใช่ใช่
แต่หลังนู้นมันยาวเนาะ หลังนี้มันสูง หลังนู้นยาว หลังนี้สูง หลังนี้ก็จะเอาไว้อยู่
ไอ รู้สึกอาทิตย์สองอาทิตย์มาครั้งครั้งค่ะ
ครัวก็น่ารัก
มินิมอล
อุ้ยครัวเหมาะกับหนูมาก ไม่ทำอาหาร
ก็คือสั่งกิน
ครัวมีแค่นี้ ครัวมีแค่นี้จริงๆ โอ้ my god เนี่ยทุกคน
เอาถ่ายรูปน้องมา ไปเลย
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเดี๋ยวอะไร
อยากยกอยากยกอย่างเงี้ย
เจ้าของบ้าน
แล้วก็หมุนไปอีกฝั่งนึงอ่ะ
เจ้าของบ้าน มาเมื่อไหร่
มาเมื่อกี้แม่เลย
เอาจริงเหรอ
ใช่มาดูอันนี้เฉยๆมาดูว่าเป็น
ตัวเองขึ้นไปข้างบนยัง
ขึ้นไปแล้วค่ะ
น่ารักนะ
โห หนู คิดว่าจะทุบอันนี้ไปเลยเนี่ย
เนี่ยเจ้าของบ้าน
ถ้าเราทุบอันนี้ใช่ไหมเราก็ทำเป็นกระจก
รู้แล้ว รู้แล้วว่าทำไมถึงรอใครรอเจ้าของบ้านนี่เอง
ลดได้ไหมล่ะ
อ่า มาคุยกับเซลล์พอดีเลยเนี่ย
ขอไปดู interior บ้านนู้นก่อนนะ
อ่า ปาปาปา
ว่ามันบานปลายขนาดไหน โอ๊ยร้อน
อยู่ติดบ้านพี่กิฟเลยนะ
จริงเหรอ คือขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ
เท่ากันค่ะเท่ากันแต่ไอ้หลังนั้นน่ะข้อดีตรงที่ว่าน้องก็ไม่ต้องตกแต่งแล้ว
มินิมอลหลังหน้ามิ
อืม
แล้วก็เข้าอยู่ได้เลยแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว
นิมอล เนี่ยหลังใหญ่
สรุปหนูโยกของอันนู้นเอาไว้เอาอันนี้ <laughs> แล้วก็แต่งอันนู้น
อ๋อแต่งอนโนนใช่ไหม
แต่หนูคิดไว้แล้วแหละ
ทะเบียนบ้านอ่ะ ด้วย
แต่งยังไงดีนะ เนี่ยถ้าสมมติว่า เราทำการ ทำทุบตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม ลมมันจะผ่านแบบฟึบฟึบก็คือสบายมาก อ๋อไอ้นี่แล้วแหละ ต้องนึกถึง interior ละ อุ้ยเก้าพันคนดูอะไรอะสวัสดีค่ะ ไม่ได้ดูคนดูเยอะขนาดขนาดนี้มานานแล้วพูดอะไรวะเนี่ยไม่มีคนไม่ได้มีคนดูเยอะขนาดนี้มานานแล้ว คือไม่อยากกินข้าวแล้วอะทุกคนพุ่งตรงนะ ไปถามพี่กิ๊ฟก่อน พี่กิ๊ฟมี
ค่ะ
มี interior แนะนำไหม
interior แนะนำมีค่ะก็เดี๋ยว
ยายเล็ก
ใช่มีมี
ถูกไหมมีมี
ถูกใช่ไหมแม่
ก็คือเป็นเป็นไม่ได้บิวว่าน้องชาลอตก็คือเป็นว่าซื้อของจากไอ้ เอส บี ซื้อของจาก Index ถูกไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เหมือนไม่
ราคาไม่ไม่แพง
หนูอะติดอย่างหนึ่งคือหนูอยากหมายถึงว่าเลาะตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมออกแล้วก็เติมตรงนี้นิดหน่อยเพื่อที่ว่าเหมือนทำอาหารแล้วก็วางตรงนี้แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็นั่งตรงนี้เพื่อที่มันจะได้เหมือนดูดูลมผ่านไปด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
ได้ค่ะ
ตรงตรงกลางสี่เหลี่ยม
ได้
เดี๋ยวบอกผู้รับเหมาเลยผู้รับเหมาอยู่
ทีนี้ไม่ใช่ถ้ายังไงเดี๋ยวคุยได้เลยเพราะหนูติดต่อ
แต่ว่าถ้าถ้าบิวที่เนี่ย บิวมาก หนู
นั่นแหละเดี๋ยวกินเลย
ถ้านี้หนูชอบแบบนี้ไหมคะบ้านแฝดอะไรที่หนูชอบไหม
ใช่ใช่ใช่ก็แบบ
ถ้าชอบแบบนี้เป็นพี่สาวของแม่ออนเองแหละ
มินิมอล อ๋อเหรอ
เออ นั่นแหละแล้วก็ให้เขาดูของให้แล้วก็ส่งให้หนูดูว่า เออหนูชอบสไตล์ไหนอะไรเงี้ยอาจจะต้องคุยกับอะไร
ใช่ค่ะคือบอกสไตล์บอกอะไรที่ชอบไว้
เออ
แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเออเขามีวาง
ของก็ไปดูอินเด็กนั้นค่ะอินอินเด็กเนี่ยอินเด็กแบบเมื่อกี้หนูชอบใช่ไหมคะแฝดเล็กแบบนั้น
น้องชอบแบบเน้นโทน
โทนสีนั้นอ่า
น้ำตาล น้ำตาลขาวเทาครีมอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าเมื่อกี้ที่เข้าไปก็คือถูกใจเลยไง
แล้วมันดูอบอุ่นหนูชอบแนวแบบ อบอุ่น
อ๋อก็ชอบแบบบ้านแฝดเล็กเมื่อกี้
ใช่
ได้ แต่เดี๋ยวค่อยค่อยถามน้องชาลอตว่างบประมาณของน้องอะยังไงใช่ไหมคะ เออไม่เยอะโอ้ อ่ะพี่มหาเศรษฐีเนี่ย เออ
ไม่จริง
จริง
ไม่จริงนะ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้แม่ก็เลย ก็คือทุกคนก็ได้อยู่ในช่วงทุกช่วงเวลาจริง
ดูนะ ก็คือเขาอยากได้แบบนี้เดี๋ยวต้องให้คุณสันติดู แล้วก็อาหารก็คือโอเค ตัวเองมีหัวครีเอทีฟนะ creator
ๆหนูชอบแต่งบ้าน แต่คือหนูกำลังคิดเลยว่าบ้านที่กรุงเทพก็คือดีแล้วแหละที่มันมาแบบนั้น ไม่งั้นหนูวุ่นวายแน่แบบว่า
อ๋อเขามาพร้อมตกแต่งแล้ว
ใช่ค่ะใช่ ตกแต่งพร้อม
หรือถ้าหนูชอบแบบไหนหนูก็ส่งมาส่งมาทางพี่กิฟต์แล้วก็บอกอยากได้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่สาวของแม่แกไปดูเฟอร์นิเจอร์ที่เด็กแล้วมามาประกอบร่างให้เหมือนแฝดเล็ก ถูกและดีมีอยู่ที่สุราษฎร์ค่ะ
อืม
เออ
บอกบอกงบส่งไลน์มา
ถูกและดีมีอยู่ที่นี่ลูกนะ ชาลอตส่งรูปให้พี่กิฟต์ว่าประมาณไหน แต่ว่าแฝดเล็กเมื่อกี้ชาลอตก็ happy ใช่ไหมคะ
อืม
สไตล์นั้นคือ happy เลย
ใช่ ชอบสีน้ำตาลขาวครีมเทา
แล้ว น้ำตาลขาวครีมเทาม่านแบบนั้นโอเค
อาจจะเป็นม่านจีบ
อ๋อม่านจีบ
เมื่อกี้เป็นม่านแบบ อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อม่านจีบ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันจะเป็นม่านม่านจีบด้วยแล้วก็ม่านดินด้วย
อืม เมื่อกี้ไม่ใช่ แบบนี้ลูกม่านจีบ
อ่า
อ่าถ้าตามช่องเนี้ยม่านจีบ แต่ตรงเนี้ยจะเป็นบ้านแบบ อลังหน่อยทางเข้าอะค่ะ นี่โทน luxury เรียบหรูดูดี โทนเดียวกัน
แต่งมินิมอลไว้
มาแล้ว
นี่มาแล้วผู้รับเหมามาแล้ว
ก่อน ว้า
นี่ เอาตบมือให้ผู้รับเหมาหน่อย อ่า มากับมาดามด้วย คุณสันติคะ
ไม่เห็นดู
คุณสันติคะนี่น้องชาลอตเขามีฟ้าอยู่หลังนึงอ่า
เจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าของ
เจ้าบ้าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะเจ้าบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อกำลังนั่งเมาส์อยู่ หนูอยากได้อะไรนะลูกตรงนั้นเว้าใช่ป่ะ
อยากเจาะให้มันเหมือนกับทะลุตัวมา
อยากได้เว้าเนอะ ตรงนี้ตรงเนี้ยค่ะ อ่ะ ไป
ตลาดเริ่มทำเลย
หนูอะไม่ไม่อยากได้ประตูนี้แล้วหนูก็อยากให้มันมีเขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนต่อออกมาค่ะเพื่อที่เหมือนเราวางอาหารวางอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่โต๊ะอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ ก็คือเป็นช่อง
ใช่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 
เป็นช่องเป็นเหมือนเป็นเคาน์เตอร์บาร์ก็ส่งยื่นส่งยื่นส่วนบาร์ประตูตัวนี้ก็คือเอาออก
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้น ใช่ใช่
เอาออกแล้วทำเป็นซุ้มโค้ง ทำเป็นประตูบานโค้ง
ถ้าถ้าโค้งมันก็ต้องโค้งหมดเลยแต่เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อเป็นเหลี่ยมนี้ก็ได้แต่ว่าเพียงแค่เปิดช่อง
ใช่
เปิดช่องนี้ก็คืออ่าต้องการมีหน้าต่างมีมีมีบานเลื่อนหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะไม่
ไม่คือเปิดช่องโล่งๆเลย
ใช่จะให้ลมช่องลมผ่านไปอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ได้ครับ
ถ้าเราสามารถแบบว่าเอาอันนี้ออกใช่ไหมคะ ไอ้ทั้งบนนี้คือออกไม่ได้ใช่ไหมมันต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งหมดออกได้ไหมได้ ได้ครับก็คือถ้าเกิดจะให้เป็นช่องช่องโถงสูงสูงเลยทำได้ครับ
ช่องสูงใช่ อืม
เพราะว่าอันนี้จะไม่เกี่ยวเพราะว่ามันจะมีข้างบนจะมีใต้คานแต่ว่ามันจะได้สูงสุดก็คือเต็มที่จะอยู่แค่แค่แค่ฝ้าแค่ฝ้าฝั่งนี้นะครับ
อ่าได้ได้ ได้ แค่นี้ค่ะไม่มีอะไร <laughs> รอรอแค่อย่างเดียวข้างบนโอเค
อ๋อครับ ครับ ครับ
ใช่ เพราะว่าลมมันดีมากเลยแบบว่ามันโดน
อ๋อลมลม
แต่เนี้ยโดนปิดเอาไว้
ลมจะดี ใช่ครับ
มันจะได้ดูยาวขึ้นกว้างขึ้นด้วย
ใช่ครับ ถ้าถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยก็คือจะทิศทางลมแล้วก็พวก location อะไรพวกนี้มันจะจะค่อนข้างโอเค ครับ
ลมทั้งวันทั้งคืน
ใช่ลมแรงมาก
ทั้งคืนทั้งคืนทั้งเย็น
ครับ
ถ่ายเปล่าถ่ายรูปกับน้องเปล่า
อ๋อได้นะ
ถ่ายได้
มา
ถ่ายเรา
มามา
ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอ้โห กบเกลื่อนมาเลย
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไว้จะมาบ่อยๆนะคะ
อ๋อได้ครับ
มานะ
อันนี้ก็เป็นหลังบ้านเนาะ
ใช่ค่ะเป็นแบบสามารถต่อ
จริงๆจริงๆอันเนี้ยมันเตรียมไว้เป็นเป็นครัวหนักได้ในอนาคตก็คือเหมือนว่าเพราะว่าเวลาเราทำอันนี้จะเป็นครัวเหมือนครัวฝรั่งเอาไว้อุ่นได้แต่ข้างหลังเนี่ยจะเคยเป็นครัวไทยเอาไว้ทำอาหารจริงๆจังเลยครับ
อ่า ก็ได้ หนูหนูไม่ทำอาหาร <laughs> ทำอาหารไม่เป็น
เนี่ยค่ะสามารถแบบยื่นได้
อืม ครัวกำลังดีเพราะว่าไม่ทำอาหารเลยค่ะ <laughs> ไปเน้นห้องนั่งเล่น
ครับ
เอ้าใครเอากระเป๋าไปไหนแล้ววะ อันนี้มีให้จอดอันนี้ด้วยรถ อี วี Charger เช็คน้ำก่อน เช็คน้ำก่อน
ได้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้น้ำน้ำไม่ติดปั๊มอันนี้เป็นน้ำแบบ
ลืม อ๋อ
ไอ้นี่เลยค่ะ
อ่าไปเปิดช่องลมข้างบนก่อน เล่นพักผ่อนสักที อันนี้ทำไงบันไดดีไหมบันไดมันเยอะมาก นี่แอบคิดไว้แล้วข้างล่างอุ้ยฉันมาอยู่นะ happy สบาย เอาเหอะทุกคน เราไม่มีหมอนไม่มีอะไร Do you like my new house? Let's talk everyone. ยังไม่มีแอร์ยังไม่มีพัดลม โอ้ยขาดอีกเยอะเลยอ่ะ เปิดรับลมก่อน มันดีตรงที่ว่า ตรงข้ามอ่ะไม่ไม่ได้มีบ้านอ่ะตรงข้ามคือเป็นบ้านของพี่ที่นี่แหละพี่เจ้า เอ่อ พี่กิฟที่ว่าเป็นเซลล์เจ้าเป็นเซลล์ลงเขาเรียกว่าอะไรวะ เซลล์โครงการ ส่วนข้างๆก็ เป็นพี่ฟ้าส่วนฝั่งนี้ก็คือเขาจะไม่เห็นเราอยู่แล้ว เพราะถ้าเราปิดม่านอะไรคือไม่เห็นก็เป็นส่วนตัวมากๆเยี่ยม Uh, I think I'm not gonna
เฮ้ย
อะไร
เพื่อน
เลิกดีไงอยู่บ้านวันนี้ ไม่คิดว่าจะไม่ไม่รู้สิไม่อยากปล่อยเช่าเลยอะ
จะปล่อยไหมเนี่ย อะไรนะ
ไม่อยากปล่อยเช่าแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ไง ปล่อยเช่าเดือนละล้าน
หืม แรงเกิน
เดี๋ยวไปดู reference ก่อน ว่าจะแต่งยังไงดี ทำไรอะนอนเล่นสิ
ชอบสีอ่ะ
อืม
ชอบโทนสีแบบ
ใช่
เนาะโทนสีแบบ
มินิมอลสุดๆอาจจะให้พี่ชายมาอยู่ พี่ชายมาอยู่ เออเอาไว้เก็บของก็ได้นะเนี่ยบ้านหลัง
อืม
ข้างบนเก็บของข้างล่างไว้อยู่ ถ้าอยากได้ของทีนึงก็ต้องคือมาสุราษฎร์
เปิดร้านอะไรประมาณนั้น
ตรงนี้อยู่ใกล้ ห้างทองแม่ออน อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้โรงเรียน ว่าในเมืองก็ได้เนี่ย อยู่อันนี้อยู่อะไรวะเนี่ย อะไรนะ ตรงนี้คืออะไรนะ สุราษฎร์มีอำเภออะไรบ้าง ลองพิมพ์มาสิ ละแมมาชุมพร อันนี้คืออะไรวะ ถ้าปล่อยเช่าใช่ไหม แล้วแบบมีรอยสักหนึ่งรอยคิดรอยละหนึ่งแสนบาท ถ้ามีรอยบุบหรือหักหรืออะไรอย่างงี้คิด หนึ่งล้านบาท ท่าชนะ เออ ท่าชนะ อยู่ตรงท่าชนะค่ะ แล้วนี่บอกเขาว่าไม่ต้องทำครัวใหญ่หรอกพี่ หนูไม่ทำอาหารอยู่แล้ว แล้วยิ่งมีเซเว่นข้างหน้าคิดเราเราจะทำ เผื่อเบื่อกรุงเทพก็มาอยู่ที่นี่ไง เบื่อเมืองกรุง อืม ร้อนชิบเป่งเลย เห็นละข้างหน้ามีร้านสระผม
เดี๋ยว
อืม ร้านสวยบิวตี้
เดี๋ยวกินข้าว
ไปนะทุกคน See you นะ everyone บ๊ายบาย
มีต้นมะพร้าวด้วยอ่ะ feeling แบบ ฮูลาฮูลามาก
Feeling
มันอยู่ชายทะเล
โหถ้าพะโล้มาวิ่งจนผอมเลยเนี่ย เอาประตูออก
เอาพะโล้มา มาเที่ยว
ใช่
กับเต้าหู้
ใช่ เอาอันนี้ออก ทุบอันนี้ออก ทุบอันนี้ออก จบ แม่ออนไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่บ้านอีกหลังบ้าน อีกอีกอีกเขาเรียกว่าอะไรนะ
สวยนะหลังนั้นอ่ะ
อีกอันหนึ่งอะ
ไปดูมาละ
ไปดูยังบ้านตรงนั้น
สองจุดเจ็ดล้าน
น่ารักนะ
บ้านพี่ฟ้าให้พี่ฟ้าพาไปดู เราจะไม่เข้าไป ยุ่งพื้นที่ส่วนส่วนตัว อยากได้คันนี้อะ
จริงสวยมาก
อ่ะ จะซื้อแฟนคลับจะซื้อของให้ใช่ไหมอ่ะ นี่ ปิดก่อน นี่คันนี้ โอเคนะ ดีล
พาโนรามา
ฮะ ร้อนอ่ะ ไปกินข้าวตอนไหนนะ
กินทะเลอะ
กินที่ทะเลเหรอ
เลยไปใต้ทะเลอะใช่ไหมครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้